สวัสดีค่ะ อยู่กับ Anuthida official นะคะ วันนี้นะคะ เอิญจะมาแบ่งปันประสบการณ์ในการลดน้ำหนักของเอิญเองนะคะ จากน้ำหนักที่ เจ็ดสิบสอง เหลือ หกสิบ กิโลนะคะ ที่เอิญจะบอกนะคะว่า วิธีของเอิญเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเอิญขอเมาส์ก่อนสักนิดหนึ่งนะคะว่าแบบว่าถ้าแบบเพื่อนๆตอนสมัยมัธยมเราจะรู้เลยว่าเมื่อก่อนน่ะเวลาเอิญซื้อข้าวทีนึงนะคะ จะซื้อกับข้าวแบบสามอย่างอะ สามอย่างก็คือเพิ่ม เพิ่มข้าวด้วยนะ เพิ่มข้าวห้าบาท แล้วก็ต้องซื้อแบบมาม่าถ้วยหนึ่ง มาม่า มาม่านี่คือแบบ
มาม่านี่คือ
มาม่าคือต้องแบบมาม่าแบบก๋วยเตี๋ยวนะ ไม่ใช่แค่มาม่าแบบเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวมาม่าเลย คือกินสองอย่าง กินอันนี้เสร็จแล้วก็ต้องไปซื้อชานมไข่มุกอีก หรือว่ากินแบบยำมะม่วงอีก คือกินเยอะมาก กินอันนี้เสร็จต้องกินอันนี้เสร็จ แล้วก็รู้สึกว่าแบบกินเยอะ แล้วก็ตอนนั้นกินเยอะรู้สึกว่าแบบว่าตัวเองก็ไม่ได้กินเยอะนะอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าก็กินปกตินะ แต่จริงๆก็กินเยอะกว่าเพื่อนๆนั่นแหละค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะให้เห็น อยากจะให้ อยากจะให้เพื่อนๆเห็นนะคะว่ากระโปรงนักเรียนของเอิญเนี่ยไม่ใช่เป็นแบบว่ารัดตะขอแบบธรรมดานะ ต้องเอาหนังยางอะมาช่วย แล้วก็ใส่ แต่ก็รู้สึกว่าตัวเองก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรนะ ว่าเออแบบคนอื่นเขาใส่กระโปรงแบบใส่กระโปรงธรรมดากัน แต่เนี่ยคือเอิญเอาหนังยางช่วยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็รู้สึกว่าตอนนั้นตัวเองก็ไม่ได้กินเยอะนะ รู้สึกว่าตัวเองก็แบบเวลามองกระจกอะก็ไม่ได้อ้วนนะอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่ายังผอมอยู่อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่ายังมั่นใจอยู่นะคะตอนนั้น
เริ่มจากที่แบบว่า
ว่าเริ่มกินเยอะแล้วเนี่ย เอิญก็ไม่ออกกำลังกายเลยนะ ไม่ออกเลย เป็นอะไรที่ไม่ชอบ แล้วก็แบบขี้เกียจ ไม่เอา ไม่แตะ ไม่อะไรเลย เคยลองพยายามแบบไปวิ่งไปอะไรอย่างเงี้ย เหนื่อย เหนื่อยจ้ะ พอจ้ะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยหาวิธีอะไรบ้างที่แบบว่าผอมโดยที่แบบไม่ต้องออกกำลังกาย ก็คือวิธีนี้นะคะ ก็คือวิธี ไอ เอฟ นะคะ เอิญเนี่ยทำ ไอ เอฟ สิบหกแปด นะคะ ก็คือกิน แปด ชั่วโมง งด สิบหก ชั่วโมงนะคะ ภายใน แปด ชั่วโมงเนี่ยของเอิญเนี่ยก็คือ เอ่อ ไม่กินของทอดเลย ช่วง สาม เดือนแรกอะ เอิญไม่แตะของทอดเลย สาม เดือนแรกที่แบบจริงจังเลยนะ ไม่แตะของทอดเลย ไม่เอาเลย ก็คือ ก็คือแต่ยังพอมีของหวานบ้าง บางทีแบบบางวันเอิญกินชานมไข่มุกใช่ไหม กินแบบว่าขนมหวาน ขนมแบบทอด ขนมอะไรเงี้ย สมมติว่าวันนึงเรากินสามอย่างใช่ไหม วันต่อไปอ่ะก็คือลดเหลือ เหลือสองอย่าง อีกวันนึงก็เหลือทีละอย่าง คืออะไรที่เราได้ก็คือกินน้ำเปล่าแทน กินแบบ ถ้าเราหิวก็คือเรากินแบบ หิวระหว่างวันอะ ถ้าเราหิวระหว่างก็คือกินผลไม้ กินจากน้ำหวานเป็นน้ำผลไม้ปั่น แบบว่าน้ำผลไม้ปั่นคือน้ำผลไม้แบบคั้นสดนะ ไม่ใช่น้ำแบบผลไม้ปั่นแล้วใส่น้ำเชื่อมอย่างนั้นไม่ได้นะ ก็คือแบบหาอะไรที่มันแบบว่าทดแทนแบบดีอะก็เริ่มหาว่าเออ ที่อะไรที่มันแบบว่าดีต่อสุขภาพก็จะกินช่วงสามเดือนแรกนะ
ภาพอะไร
คือเอิญอะจะงดงดของทอดเลย ที่แบบว่าลดจริงจังที่แบบเห็นผลแน่นอนอะ ถ้าทุกคนไม่กินของทอดเลยอะ ก็คือให้กินเน้นของต้มแทน ต้มๆสุกๆอะ อย่างเช่นเอิญมื้อเช้าใช่ไหม เอิญจะกินข้าวไข่ต้ม ข้าวไข่ต้ม ข้าวนี่ก็คือเอิญจะกินข้าวไรเบอรี่แทนเลยนะช่วงนั้น เพราะว่าเข้าเซเว่นบ่อย ก็คือกินข้าวไรเบอรี่ถ้วยหนึ่ง บางวันกินไม่หมดด้วยซ้ำ ก็คือกินแค่ครึ่งนึงอะไรเงี้ย ข้าวไรเบอรี่มื้อเช้านะ ไข่ต้มสองฟอง พอมื้อกลางวันเราหิวใช่ไหม อยากกินอะไรสดๆร้อนๆ ก็คือกินเกาเหลา เกาเหลานี่คือเกาเหลาแบบไม่ปรุงเลย เกาเหลาน้ำใสอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าวุ้นเส้นเย็นตาโฟ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรก็ได้คือที่มันแบบของต้มของอะไรอย่างเงี้ย พอไปมื้อเย็นอะ หลังจากห้าหกโมงอะ ก็คือไม่กินแล้ว ก็จะกินน้ำเต้าหู้แทน น้ำเต้าหู้ไม่ใส่น้ำตาล ใส่เครื่องแทน นั่นแหละ ก็รู้สึกว่า เออ มันแบบ มันช่วยได้นะ ก็คือแบบ ช่วงแรกๆอะ ทุกคนอาจจะรู้สึกว่ามันแบบ มันห่วย มันแบบหิว เห็นอันนี้ก็อยากกิน เห็นอันนี้ก็อยากกิน แต่เอิญอะ ก็คือไม่ปล่อยให้แบบ ไม่ให้ตัวเองกดดันขนาดนั้นอะ คือถ้าหิวก็กิน บางวันก็กิน ก็มีหลุดบ้าง ก็คือ แต่ถ้าแบบพอเหมือนเราเริ่มจริงจังในการแบบทำมาสองอาทิตย์อะ เอิญก็มาคิดปรับใหม่ ก็คือทำ ไอ เอฟ หกวันใช่ไหม แล้วก็วันที่เจ็ดก็คืออิสระวันหนึ่ง ชีทเดย์ ก็คือวันที่เจ็ดก็คือกินเต็มที่เลย เต็มที่นี่ก็คือแบบ ไม่ใช่แบบ ก็คือไปกลับ กลับไปกินแบบว่าของทอดอะไรอย่างเงี้ยเต็มที่เหมือนเดิมไม่ใช่นะ ก็คือสุกี้ สุกี้ก็คือของต้มเหมือนกันใช่ไหม ก็คือกินได้ แล้วก็กินแบบ กินเยอะ กินให้เยอะกว่าเดิม แต่ว่าไม่เอาของทอดเหมือนเดิม งงไหม ถ้างงก็คอมเมนต์มานะคะ แล้วจะอธิบายให้อีกทีนึง เออ ก็จะบอกว่ามันก็มีบ้างช่วงแรกนะคะ ที่แบบว่ารู้สึกท้อ รู้สึกแบบเมื่อไหร่จะผอมอะ เมื่อไหร่จะผอมอะไรเงี้ย จะสวยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือเอิญเนี่ยใช้เวลาเวลา เจ็ดถึงแปด เดือนใช่ไหม ก็คือเอิญตอนนั้นอะเอิญประมาณ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เอิญก็อยากจะคิดว่าอยากจะน้ำหนักประมาณสัก ห้าสิบห้า อย่างเงี้ยกำลังดีอะไรอย่างเงี้ยนะ เอิญก็เลยแบบจากมันก็ดูแบบ สิบยี่สิบโลทำไมดูมันเลขเลขมันเยอะอะ จะทำยังไงดีวะ ก็เลยแบบพยายามคิดอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยตั้งเป้าหมายใหม่ก็คือลอง ลองเดือนละสองโลสิอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราพอเอิญทำอ่ะพอเอิญไม่ได้รีบอยู่แล้ว คือไม่รีบแล้วก็คือเหมือนแบบใช้เวลาด้วยอย่างนั้นนะเพราะคิดว่าถ้าไม่รีบใช้แบบ ใช้เวลาช่วยอ่ะมันจะไม่กลับมาทำแบบโยโย่ง่ายด้วยนะสำหรับเอิญเอิญคิดอย่างนั้นนะก็เลยเพราะเอิญอ่ะลองมาหลายวิธีแหละไม่ว่าจะเป็นกินยากินดีท็อกซ์เพราะแบบ คือวิธีนี้เอิญคิดว่าแบบก็น่าลองลองคิดใหม่ลองทำใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือ เอิญก็เลยคิดว่า เราลองลดเดือนละสองโลสิ ถ้าถ้าไปผ่านไปห้าเดือนอ่ะ ก็ลดไปตั้งสิบโลแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออก็น่าจะ work นะอะไรอย่างเงี้ย เออก็เลยแบบเริ่มทำเลยตั้งแต่เดือน ตั้งแต่ปีที่แล้วก็เริ่มทำมาเรื่อยๆ ก็คือแบบอย่าไปคิดว่าเอ้ยต้อง อะไรอย่างเงี้ยคือมันแต่แล้วแต่ละคนด้วยนะแต่อันนี้คือสำหรับเอิญเองนะ ก็เลยทำให้แบบว่า ผอมลงมาผอมลงมาเรื่อยๆ ผอมจนแบบผอมเร็วอะคือผอมแบบผอมสุขภาพดีอะไม่ใช่ผอมแบบผอมซูบเลยนึกออกไหมเพราะว่าคนรอบข้างที่เวลา เวลาแบบเอิญไปขายของอะไรอย่างเงี้ยประจำใช่ไหมคนรอบข้างจะทักมาว่า ทำไมผอมเร็วจังเลยไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยกินยาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมียาตัวไหนอะบอกหน่อยนะพี่จะได้กินตามซึ่งเราบอกว่าไม่นะเราควบคุมอาหารอย่างเดียวนะแล้วก็เอิญอะไม่ออกกำลังกายเลย ไม่ออกเลยก็คือไม่แตะไม่เอาเลยอะเพราะว่าขี้เกียจอะขี้เกียจอะคือแบบเคยลองแล้วรู้สึกว่า มันไม่ใช่ทางแต่ว่าไม่แนะนำคือทุกคนก็คือควรออกแบบขยับบ้างเพราะเอิญรู้สึกว่าการที่เราขยับเผาผลาญเดินนู่นเดินนี่ก็สำหรับเอิญก็ถือว่าเผาผลาญแล้วอะไรอย่างเงี้ย โอเค นี่นะคะก็คือ บทสรุปคร่าวๆในการลดน้ำหนักของเอิญนะคะก็คือของเอิญเนี่ย ช่วงสามเดือนแรกนะที่เห็นผลจริงนะคะก็คือหนึ่ง ไม่กินของทอดกินของต้มๆสุกๆแทนนะคะแล้วก็ข้อที่สองเนี่ย ก็คือทำ ไอ เอฟ นะคะกินเป็นเวลาของเอิญเนี่ยเริ่มเก้าโมงเลิกกินห้าโมง แล้วก็ ข้อที่สามนะคะก็จะเป็น ก็คือพยายามแบบเออหาแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ยของเอิญเนี่ยก็จะเป็นแบบแรงบันดาลใจก็จะเป็นพี่คิมเบอร์รี่พี่ตั๊กบงกชอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ก็คือ ถ้าเราแบบว่าหิวอะไรอย่างเงี้ยน่ะเราก็ไม่ควรปล่อยท้องว่างนะทุกคนแล้วก็ควรหาอะไรกินแบบหาผลไม้แทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสับปะรดเนี่ยช่วยแบบขับ ทำให้ย่อยง่ายด้วยอะไรด้วยมะละกออะไรอย่างเงี้ยค่ะฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยคือหาอะไรที่มันแบบถ้าหิวถ้าเราหิวเราไม่ควรก็ไม่ควรปล่อยท้องว่างแต่ก็ควรเลิกกินเป็นเวลา มันจะได้แบบว่าร่างกายเนี่ยจะได้ปรับ ปรับให้ร่างกายมันชินนะคะ สำหรับเอิญนะ ก็คิดว่า เออ อีกสองเดือนอะ แล้วก็ลดอีกสองเดือนนะ เจ็ดสิบเหลือหกแปด หกแปดเหลือหกหก เฮ้ย เราแบบ ถ้าเราผอมวันนี้เราก็จะสวยกว่านี้นะ ความสวยมันอยู่ข้างหน้าทุกคน มันแบบอีกไม่ไกลแล้วอะนึกออกไหม เราก็เลยแบบ ต้องพยายามนะคะ ความสวยกว่าจะได้ ได้ ได้เนี่ย ก็คือมัน ในการวิธีในการลดน้ำหนักของเอิญนะคะ ก็คือเอิญจะทำ ไอ เอฟ ไม่กินของทอดนะคะ ที่แบบเท่าที่แบบเอิญพูดมาอะไรมาเนี่ยนะคะ แล้วก็เอิญเนี่ยอยากจะมาสัญญาทุกคนนะคะ ว่าเอิญเนี่ยจะเริ่มลดน้ำหนักไปพร้อมกับทุกๆคนนะคะ ตอนนี้เอิญก็จะเริ่มสตาร์ทที่หกสิบนะคะ เอิญก็จะลดลงไปเรื่อยๆ เริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ อย่ามัวแต่คิดอย่างเดียวนะคะ ว่าฉันจะผอมฉันจะสวยแล้วนะ ต้องเริ่มทำด้วยนะคะ แล้วก็เราก็จะมาผอมมาสวยไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีวิธีทริคดีๆที่แบบว่าเอออาจจะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย หรือว่าใครมีข้อสงสัยอะไรยังไง เออมันทำอะไรยังไงอย่างเงี้ย ก็คอมเมนต์มาได้เลย เอิญจะช่วยตอบช่วยแชร์นะคะ เผื่อบางทีเอิญอาจจะยังพูดไม่ค่อยละเอียดมากนะคะ แล้วเอิญก็จะช่วยแชร์ความคิดเห็นนะคะว่าเอิญทำอะไรยังไงได้อีก สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่ดูมาถึงจนจบเลยนะคะ แล้วก็อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนเลยนะคะว่า เออแบบอยากผอมอยากอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะบอกว่ามันไม่ยาก แล้วก็ไม่ง่ายนะ ก็คือถ้าทุกคนลองตั้งใจพยายามนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ ทุกคน เราคิดว่าความสวยเนี่ยอยู่ใกล้ๆเราแหละ อยู่ที่แบบอีกนิดนึงนะเราจะเอื้อมถึงแล้วนะ แต่แค่อยากให้ทุกคนนะคะ ลงมือทำนะคะ แล้วก็เผื่อวิธีนี้นะคะ วิธีของเอิญเนี่ยจะทำให้ทุกคนเนี่ยผอมไปด้วยกันได้นะคะ เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ